สวัสดีครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำหรือกับอาจารย์ปรีชาอีกเช่นเคยหรือคือเก่าเนี่ยนะครับผม วันนี้เก่าสาระดีๆมาบอกกล่าวกันอีกคือเก่านะครับ วันนี้เราจะมา พูดคุยและมาอธิบายกันดีกว่านะครับผมในเรื่องของมอเตอร์นะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยปรีชาปั๊มน้ำนี่ได้รับสายเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าประเด็นไหนที่ว่า รับสายเยอะๆหรือมีข้อสงสัยกับ FC ทุกท่านหรือท่านผู้ชมเนี่ย ผมก็จะเอาประเด็นนั้นมาชี้แจงกันนะครับ วันนี้ ในเรื่องมอเตอร์ร้อน มอเตอร์ร้อนเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับอาจารย์นะครับแล้วมอเตอร์ร้อนร้อนจนหยุดเอง เนื่องจากอะไรแล้วอะไรที่พาให้เป็นลักษณะแบบนั้น มีจุดบอดแบบไหนนะครับดังนั้น ผมก็จะมาอธิบายแบบคร่าวๆแล้วก็ ให้ FC ท่านฟังแล้วก็ไปตรวจเช็คของตัวเองภายในบ้านได้นะครับ วันนี้ เป็นตัวมอเตอร์นี้นะครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นถังกลมหรือสี่เหลี่ยมในลักษณะเดียวกันหมดนะครับมอเตอร์ร้อนแล้วหยุดการทำงานนะครับอันนี้เป็นฮิตาชิรุ่นถังกลม โอ้หนัก <laughs> นะครับ ครับ อันนี้เป็นมิตซูรุ่นเก่า ตัวที่เสื้อ เนียนๆนะครับตัวนี้ รุ่นเก่านานหลายปีแล้วส่วนอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่น Q รุ่น R ส่วนอันนี้จะเป็นรุ่น M รุ่น G รุ่น K นะครับผมนี้ตัวนี้ฮิตาชินะครับ ปั๊มน้ำเราใช้กันอยู่ทุกวันนะครับผมใช้กันอยู่ทุกวันเลยไม่มีปัญหานะครับแต่พอสักระยะหนึ่งปั๊มใช้มานานหลายปีประมาณ3ปี4ปี นะครับ ถ้าหากเป็นรุ่นถังกลมถังกลมคือแบบนี้ถังกลมแบบนี้นะครับผม มีถังกลมๆอยู่ใต้ล่างถ้าหากเป็นมิตซูเขาก็จะเป็นสีเหลืองคือ ถังสีเหลืองคือถังกลม ถ้าเป็นฮิตาชิก็จะเป็นสีฟ้าหรือสีแดงไอ้สีแดงนี้จะเป็น ITC นะครับ ผมก็จะเอาประเด็นหลักๆ2ยี่ห้อนี้มาคุยกันครับ ปั๊มน้ำถ้าหากเป็นของมิตซูรุ่นถังกลม ปั๊มมีความร้อนเนี่ยเนื่องจากอะไรได้บ้าง หนึ่งนะครับ ปั๊มขาดน้ำ ครับปั๊มขาดน้ำมาจากอะไรหนึ่งน้ำประปาไม่มาประเด็นหนึ่งนะครับ สองประเด็นที่สองคือตัว air charger ตัว air charger คืออันนี้ ของมิตซูนะครับคือตัวนี้ไม่ดีเสีย มันดูดน้ำไม่เข้าดูดน้ำไม่ขึ้นเนื่องจากตัว air exchanger เสีย ดักอากาศภายนอกไม่ได้มีแต่เสียงลมมีเสียงอากาศฟูฟูอยู่ข้างในไม่มีเสียงดังปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลย ถ้าหากเราปล่อยไว้นานๆโดยที่เราไม่รู้ตัวมอเตอร์เขาก็จะร้อนเนื่องจากน้ำมันไม่ผ่านเขาเรียกว่าน้ำมันไม่ผ่านน้ำไม่ไปนะครับมีแต่อากาศดันน้ำไว้ เนื่องจากตัวอะไหล่เสียนะครับอันนี้คือประเด็นหนึ่งประเด็นที่สอง การซ่อมท่อ <laughs> หลายท่านเลยบอกว่าอาจารย์ บ้านผมประปามาซ่อมท่อเขาก็ประกาศอยู่แต่ผมก็ลืมปิด ลืมถอดปลั๊กปั๊มน้ำเขาก็บอกนี้ก็ ตอนนี้แหละครับเป็นประเด็นถ้าหากน้ำประปาไม่มีเขาเรียกว่าน้ำประปาไม่มีหรือน้ำประปาไม่มา แรงอัดในตัวปั๊มเขาก็จะลดทันทีลดจากทางน้ำเข้าเนี่ยลดปุ๊บ อากาศไม่สมดุลกัน ปั๊มก็จะทำงานฟืดขึ้นมาทันทีเลย ปั่นอยู่ตรงนั้นนะครับผมปั่นจนมอเตอร์ ร้อนนะครับ ถ้าหากตัว overload ในตัวมอเตอร์ เขาเรียกว่าตัว thermofuse บางตัวจะเกิดเป็นตัวแก้วก็เรียกเป็นตัว thermofuse เนาะ ถ้าเกิดฝังในหัวสายเขาเรียกว่า overload นะครับดังนั้นจะเป็นแบบไหนหน้าตาเป็นไหนเดี๋ยวผมพาดูอีกทีหนึ่งครับ ถ้าหากอาการเหล่านี้มาปุ๊บน้ำประปาไม่มาดูดน้ำไม่ขึ้นไม่มาปุ๊บนี่ปั๊มจะปั่นฟรี ปั่น บางทีเนี่ยเขาก็จะมาละลาย มาระเบิดอยู่ที่ตัว capa นะครับตัว capa อยู่ในกล่องนี้นะครับผม ถ้าเป็นมิซูก็จะมีสักประมาณ8โค8ไมโคร6ไมโคร10ไมโครอันนี้เราก็ต้องดูในกล่องนะครับผมอยู่ในกล่องนี้นะครับ แล้วมอเตอร์เขาก็จะร้อนเขาจะ run มาแต่วันนั้นก็คือเป็นมอเตอร์ที่บอดแล้ว ใช้งานได้แค่ 70% นะครับ จากปกติเราเคยใช้งานแบบต่อเนื่องต่อเนื่องตลอด แต่พอเหตุการณ์เหล่านี้มาถึงกับตัวปั๊มของเราหรือเหตุการณ์เหล่านี้มาถึงกับวันนั้นของเราปุ๊บ เราจะเป็นจุดบอดเป็นผลเสียกับเราแล้ว นะครับเป็นผลเสียก็คือหนึ่งใช้น้ำยังไม่เสร็จเลยบางท่าน ต้องไปยืนรอน้ำยืนรอสักประมาณ5นาที3นาทีหรือ10นาทีปั๊มก็มาทำงานฟูดน้ำก็จะไหลปกติ นะครับ พอเราใช้ไปสักพักใหญ่ๆใช้งานต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ปั๊มมีความร้อนอีกความร้อนสะสมนะครับปั๊มมีความร้อน เสร็จปุ๊บ ตัว overload อยู่ในตัวมอเตอร์เขาก็มาทำงานปุ๊บหยุดทันทีเลยหยุดมอเตอร์ไว้ไม่ให้มอเตอร์ทำงาน จะจากกันเลย เขาจะเป็นผลดีกับบริษัทนะครับเพราะว่าบริษัทก็จะไม่มีการรับประกันมอเตอร์นะครับ อันนี้เขาก็ฝังไว้มีการรับประกันมอเตอร์แต่เขาก็ต้องฝังอุปกรณ์ไว้เพื่อที่จะ กันไม่ให้ไฟมอเตอร์นะครับไฟไหม้มอเตอร์นะครับ ดังนั้น ผลเสียของเราก็คือรำคาญนะครับผมต้องไปยืนรอนะครับ เขาจะฝังในหัวสายอย่างนี้ ตรงนี้ นะครับผม อันนี้ของมิตซูถ้าเกิดเป็นของฮิตาชิก็อยู่ในหัวสายเหมือนกันนะครับผม ก็เหมือนกันนะครับ แล้ว ตัว thermofuse จะเป็นลูกแก้วเป็นแก้วขาวๆอยู่ภายนอกบางตัวถ้าเป็น ของมิตซูก็จะมีอยู่2ตัวมีอยู่ด้านบนกับอยู่ในหัวสายฝังไว้2ที่ฮิตาชิรุ่นใหม่เหมือนกัน บางตัวเขาก็ฝังไว้ข้างนอกด้วยแล้วก็ข้างในด้วยนะครับ สายก็คือตรงนี้ นี่นะครับ ดังนั้น ถ้าหากความร้อนเรามีแล้วมอเตอร์มันหยุดอย่างเงี้ย ถามอาจารย์ว่าอาจารย์แล้วผมจะทำแบบไหนลักษณะแบบนี้จะแก้อย่างไรนะครับ ถ้าหากเราไปซื้อตัว thermofuse มา เปลี่ยน ถามว่าตัว thermofuse เนี่ยเราก็ต้องเข้าที่ศูนย์เนาะสั่งที่ศูนย์แต่มันจะลำบากนะครับ แล้วยังมีเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาอีกไหมมีเพราะขดลวดเรามันเกรียมแล้วมันมีความร้อน ขดลวดนี้จะเกรียมเลยวานุงวานิชที่เคลือบเนี่ยมันจะไหม้แล้วนะครับผม ดังนั้นฝังเข้าไปปุ๊บใช้ตัวใหม่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ค่อย 100% นะครับเพราะว่าขดลวดมันเกรียมมันมีความร้อนแล้วนะครับอ้าวแล้วงี้ทำไงล่ะครับอาจารย์ ก็ส่วนมากก็จะพันมอเตอร์ใหม่นะครับการพันมอเตอร์เราก็ต้อง ไปร้านที่ดีๆนะครับร้านที่ดีพันชัวร์ เปอร์เซ็นต์เอาให้ถึงเปอร์เซ็นต์ลวดนะครับเอาให้ถึง เส้นลวดให้เท่ากันนะครับ บางทีพันไม่ได้เกรดมอเตอร์เดี๋ยวก็ร้อนอีกกลับมาร้อนอีกเพราะ ขดลวดไม่เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือมอเตอร์ร้อน แล้วหยุดการทำงาน ถังกลมก็เหมือนกันของฮิตาชิเนี่ยถ้าหากตัว air charger เสีย มันก็จะเป็นเหมือนกันบนถังกลมสี่เหลี่ยม ส่วนสี่เหลี่ยม เขาจะไม่มีตัว air charger ส่วนนี้จะมาจากในเรื่องการขาดน้ำอย่างเดียว ขาดน้ำแล้วก็ปั๊มดูดไม่ขึ้นดูดจากบ่อไหม ขาดน้ำก็น้ำประปาไม่มาไหมประเด็นส่วนถังกลม 1ขาดน้ำนะครับผมน้ำประปาไม่มา2ดูจากบ่อกระโหลกยันบ่อดีไหม3ตัว air charger เสียนะครับอันนี้เขาจะมีอยู่2รายการ3รายการ ถังกลมนะส่วนสี่เหลี่ยมยังมี2รายการเอง1ดูดไม่ขึ้นก็คือ1น้ำประปาไม่มา2ดูจากบ่อกระโหลกยันบ่อดีไหมน้ำแห้งไหมนะครับประเด็นนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับผมก็คือหลายท่านเลยบอกอาจารย์ผมเจอลักษณะนี้จนผมไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ ถามว่าซื้อใหม่กับพันมอเตอร์นะครับอันนี้เรามาในเรื่องการจะซื้อละมาดูแล้วว่ามอเตอร์มีปัญหาแล้วเราจะแบบไหนตัดสินแบบไหนนะครับ หนึ่งถ้าหากการเงินเราดีหรือผ่อนได้อะไรได้แล้วก็มองปั๊มใหม่ ก็จะคุ้มกว่าครับเพราะทีเดียวเลยจบเลย ตังค์เยอะ <laughs> พูดมาลงทุนเยอะหน่อยครั้งแรกก็จบแล้ว ส่วนถามว่าซ่อมนะครับซ่อมหรือเปลี่ยนมอเตอร์พันมอเตอร์เนี่ยดีไหมดีเพราะมันเป็นการ save ให้กับตัวเรานะครับประหยัดเงินเยอะอะไรประมาณนี้ ถ้าหากเราไม่มีบัตรหรือเรายังผ่อนไม่ได้ ซื้อด้วยเงินสดเราก็ต้อง พันมอเตอร์ แต่เราต้องไปร้านที่พันให้ชัวร์ที่สุดนะครับ ร้านที่ดีๆ ไว้ใจได้มีรับประกันไหมนะครับ ต้องถามด้วยว่า รับประกันมอเตอร์ไหมครับ ซึ่งเวลาผมพันมอเตอร์ไปแล้วไม่ใช่ว่าไม่รับประกัน พันไปตั้งพันกว่าบาท2,000กว่าบาทอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีรับประกันไว้ให้นะครับ เราก็ต้องถามหาประกันด้วยนะครับ ว่า รับประกันให้ผมนานไหมเป็นปีไหมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ดังนั้น สรุป มอเตอร์ร้อน 2 สาเหตุ 3 สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้มอเตอร์ร้อน 1. ปั๊มขาดน้ำ น้ำประปาไม่มาหยุดการซ่อมท่อ 2. ตัว air charger เสีย น้ำมันดูดไม่ขึ้นเนื่องจากอากาศตัว air charger เนี่ยมันดักอากาศภายนอกไม่ได้เพราะว่าอากาศเข้าหาเยอะ มันก็จะกดน้ำไว้ น้ำไม่ขึ้น มีแต่อากาศดันฟูฟูอย่างเดียว 3. ดูดน้ำจากบ่อน้ำแห้งไหมอะไรแห้งไหม อันนี้คือถังกลม ถ้าหากเป็นสี่เหลี่ยมเขาก็จะมี 2 อย่าง 1. น้ำประปาไม่มานะครับ 2. ดูจากแหล่งน้ำแหล่งน้ำหมดไหมถังพักน้ำหมดไหมถังพักน้ำ200 ลิตร 300 ลิตร หรือเป็นพันพันลิตรนั่นแหละ น้ำหมดถังไหมพวกนี้ถ้าเกิดน้ำหมดถังนี่ก็จะพามอเตอร์ร้อนกันนะเพราะว่าไม่มีน้ำดูด ก็ให้ระวัง 2-3 ประเด็นหลักๆ ก็ให้วิเคราะห์เอาครับในวันนั้น ครับ ผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านและทุก FC ทุกกำลังใจนะครับ ที่คอยติดตามกันดีเสมอมา แล้วก็ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เหนียวแน่นกันมาดีตลอดนะครับ ก็หลายๆคอมเมนต์ก็หลายๆท่านก็ได้ความรู้ เอานี้ไปประยุกต์ใช้ที่บ้านเราได้ ไปดูแลไป วิเคราะห์และไปแก้ไขปั๊มของตัวเองได้ ก็อาจารย์ก็เล็กๆน้อยๆตรงจุดนี้ท่านก็เก็บเถอะไปศึกษาไปเรียนรู้ ไปลองพิสูจน์ลองผิดลองถูก อันนั้นเป็นครูกับเรานะครับ แม้ตัวอาจารย์ก็เคยทำก็ลองผิดลองถูกเหมือนกัน กว่าจะได้แบบนี้มานี่ก็โอ้ยนานหลายปีนะครับผม จึงกว่าชำนาญแบบนี้ได้นะครับดังนั้น ผมขอกำลังใจให้พี่ๆน้องๆ FC ศึกษาบรินิตพยายามวิเคราะห์ ถ้าหากมีปั๊มตัวหนึ่งเราก็ลื้อเลยลื้อเข้าลื้อออกลื้อเข้าลื้อออกนะครับ ผมบอกตรงๆเลยการที่ผมไปฝึกงานครั้งแรกนะอาจารย์เนี่ยเขาให้ผมนั่งรื้อมอเตอร์อย่างเดียวนะ มอเตอร์อย่างเดียวนะประกอบเข้าประกอบออกเนี่ย10 กว่าเที่ยวนะครับผม แล้วไม่ใช่ว่าจะผ่านเลยนะเขาให้รื้อ ให้จำทุกชิ้นด้วยรื้อมาแล้วจำนะครับผมดังนั้น เราก็ทำดีๆวิเคราะห์ดีๆทำอยู่ที่บ้านคนเดียวนั่นแหละไม่ต้องไปทำกับใครแต่อย่างอาจารย์นี่ไปเรียนนี่จะเรียนกับอาจารย์นี่โอ้อาจารย์เอาไม้ ค่อยเคาะเคาะมือ อาจารย์ก็ดุนะครับผมดังนั้น ก็ศึกษาเรียนรู้ตรงจุดนี้ เก็บเอาประสบการณ์ตรงนี้ลองไปวิเคราะห์และลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ส่วนอาจารย์ก็เอาในเรื่องดีๆที่รับสายกันอยู่ประจำมาเล่าสู่กันฟังก็เอาไปวิเคราะห์และไป นั่งพิจารณาปั๊มของตัวเองดูนะครับ ส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนขอบคุณทุกท่านทุก FC นะครับ